I am survival. I am survival. In game last day on earth, one name all I see is enough.
สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับเกม Last Day on Earth Survival นะครับผมทุกคนอย่าลืมไปอัปเดตเกมกันนะ เดี๋ยววันจันทร์นี้นะครับจะมีอีเวนต์คริสต์มาสมาด้วยนะครับ แถมยังมี วี ไอ พี คริสต์มาสอีกแล้ว เกลียดนะ ผมว่าอีกหน่อยมันคงจะมี วี ไอ พี แบบนี้มาแน่ๆเลยอะครั้งก่อนก็อะไรนะ วี ไอ พี มาราธอนใช่ไหม ครั้งนี้ วี ไอ พี คริสต์มาสนะครับ เออ ก็ใครที่แบบสงสัยว่าจะมีอะไรเข้ามาบ้างลองกดไปที่ข้างหน้านะ ตอนที่แบบเข้าเกมมาอัปเดตเสร็จเข้าเกมมาจะมีหน้าต่างตอนต้นเกมครับ จะมีบอกอยู่ว่ามีอัปเดตอะไรบ้างนะ ส่วนวันนี้ผมจะทำอะไร คือตอนแรกอะผมตั้งใจว่าจะไปทำอีเวนต์คริสต์มาส เพราะว่าเห็นมันมีให้อัปเดตก็เลยนึกว่าจะสามารถทำได้เลยแต่เปล่าเลยครับ มันทำได้วันที่ ยี่สิบสาม นะ ก็จะมีนี่เห็นไหมมีอะไรมาบ้างใช่ไหมครับ มีรางวัลให้คุณด้วยนี่เห็นไหม ก็จะมีจีโนมติดเชื้อ ห้าพัน เลยเหรอ โอ้เฮ้ย ห้าพัน นี่คือแบบเอาโต๊ะนั่นได้เลยนะ คนพเนจร แดนร้าง เยือกแข็งครับ แล้วก็มีกระเป๋า เฮ้ยแต่เมื่อกี้ชุดเท่นะ กระเป๋ารู้สึกเฉยๆอะ มาราธอน วี ไอ พี คริสต์มาส อ๋อ อันนี้เฉยๆครับ มี เฮ้ยแต่ว่าจีโนมตั้ง ห้าพัน เลยนะ เฮ้ย ส่วนใหญ่แจกจีโนมนะครับ แสดงว่าถ้าเราเล่นธรรมดาเนี่ยเรามีโอกาสได้ชุดกับกระเป๋าใช่ไหม แต่อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งไว้ใจเกมนี้ เพราะว่าหลาย หลายอีเวนท์ที่ผ่านมา หลายครั้งที่ผ่านมาเนี่ย ส่วนใหญ่นะ มักจะให้เราเติมเงินในช่วงท้ายๆตลอดนะครับ ก็เดี๋ยวผมเก็บเงินเตรียมไว้ก่อนแล้วกัน <laughs> กับอีเวนต์ใหม่ในครั้งนี้นะ อ่า ก็ก่อนที่เราจะไปทำ quest หิมะนะครับ อืม นึกว่าจะมี quest เกี่ยวกับคริสต์มาสนะครับ ก็ต้องรออีกสองวันเองทุกคน ได้ทำกันแน่นอนนะครับ อีเวนต์สิ้นปีนะ ก็น่าจะเป็นอีเวนต์สุดท้ายแล้วสำหรับปีนี้นะ แต่โดยรวมๆแล้วนะครับ ตาม roadmap เนี่ย ต้องบอกว่าเขาทำตาม roadmap ได้สมบูรณ์แบบนะ ที่เราที่ได้บอกเราหลายๆอย่างนะครับ ว่าจะมีอะไรเข้ามาบ้างในช่วงโน้นเลยนะ สุดท้ายก็คือทำตามได้แบบทันเวลาพอดี ถือว่าโอเค ก็ขอให้ทางผู้พัฒนาเกมนะครับ ตั้งใจพัฒนาแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะ แต่ขออย่างเดียว ไออีเวนต์ใช้เงินเนี่ยน้อยๆหน่อยนะ สายเติมเขาจะกระเป๋าเบากันนะครับ เราล่ะ เราก็เติมเท่าที่เราจำเป็นแค่นั้นเอง โอเค เดี๋ยวเราต้อง กลับไปจัดของที่บ้านแป๊บหนึ่งนะ เตรียมเสื้อพงเสื้อผ้านะครับ เอาไว้ สู้กันที่ป่าหิมะนะ ส่วนน้องหมาก็คือถ้าเจอก็ดี ถ้าไม่เจอก็ไม่เป็นไร ถือว่าเราไปเก็บจีโนมแล้วกันนะครับ แต่เมื่อกี้เราเห็นว่า มันบอกว่าในอีเวนต์คริสต์มาสเนี่ย เรามีโอกาสที่จะได้จีโนมตั้ง ห้าพัน เลยนะ ถ้ากับว่า ห้าพัน เนี่ยเราสามารถ สมมติถ้าเราเล่นจบอีเวนต์ใช่ไหมตูมเดียวนี้เราได้นี่เลยนะ โต๊ะซ่อมอาวุธอะ หรือใครจะเอาอย่างอื่นก็ได้นะครับ เออ ผมนี่เน้นน้องหมาก่อนแล้วกัน โต๊ะซ่อมถามว่าจำเป็นไหม ก็จำเป็นแต่ว่าตอนเนี้ย เรา ผมว่าหมาดีกว่า ณ ตอนเนี้ยนะ เพราะว่าหมาไอ เขาเรียกอะไรนะ กระเป๋าหมามันสามารถเก็บของเพิ่มได้ห้าชิ้นไง สมมติถ้าเราไปฟาร์มของตามป่าแบบเนี้ย ตาม อ่า ไป ฟาร์มไม้อะครับ เอาง่ายๆฟาร์มไม้แบบเนี้ย ได้เพิ่ม มาอีกตั้งร้อยชิ้น เพราะว่าหนึ่งช่องมันใส่ได้ อ่า ใส่ไม้ได้ยี่สิบชิ้นใช่ไหม อ่า กระเป๋าหมาใส่ได้ห้าช่องก็คือห้าชิ้น เอ่อ ห้าช่องคูณยี่สิบเป็นหนึ่งร้อยชิ้น เออ นะ อ่า เอ๊ะ มันเปลี่ยน เฮ้ย มันเป็น ปักหมุดสีม่วงเหรอ มันปรับใหม่ใช่ไหม อืม ตอนนี้เราอยู่ที่หอกระจายสัญญาณทางทิศเหนือนะครับ quest บอกว่าให้เรามาสู้กับเจ้าสครัสอีกแล้วนะ ผมก็เลยเอาปืนมาสามกระบอกนะ ปืนพก น่าจะเพียงพอ ซึ่งเป็นปืนพกที่เก็บได้ตามป่าและเขานั่นเองนะ ทำไมถึงรู้ว่า เก็บตามป่าและเขามาก็คือ ปืนมันจะไม่เต็มกระบอกครับ มันจะไม่เต็มแม็ก แต่ถ้าได้จากดีลเลอร์โจก็จะเต็มแม็กหน่อย ถ้าได้จากอีเวนต์หยุดพักของรถมอเตอร์ไซค์ก็จะเต็ม เต็มหรือเกือบเต็มประมาณเนี้ย แต่ถ้าตามป่าเขาส่วนใหญ่มันจะไม่เต็มไง เพราะว่ามันเหมือนกับว่า กล่องพวกเนี้ยมันคือมีคนมาทิ้งไว้ไง จากผู้รอดชีวิตท่านอื่นๆ แต่ว่ากลายเป็นซอมบี้ไปซะก่อนก็เลย ทิ้งไว้ตามป่าแบบนั้นนะครับ ช่วงนี้เราต้องฟาร์มขยันฟาร์มของนิดนึง นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก อ่า ผ้าเศษผ้าต่างๆนะ ไม้โอ๊ก ไม้สน อะไรกัน เทอร์ไมน์ แร่อลูมิเนียม แร่ทองแดงอะไรก็ว่าไปนะครับ ฟาร์มไว้ แล้วเดี๋ยวปีหน้าเราก็กลับมาเจอกันใหม่ ผมว่าปีหน้าเนี่ยน่าจะ มีการอัปเดตเกมมาอีกชุดใหญ่อะผมว่านะ เตรียมพร้อมรับความสนุกสนานกันได้เลยนะครับ สำหรับใครที่แบบยังเล่นเกมนี้อยู่นะ หรือจะหยุดพัก ไปพักหนึ่งก็ได้นะ มีเวลาว่างค่อยกลับมาเล่น แต่ว่าขอให้จำรหัส ไอ ดี ได้ก็พอครับ เกมนี้ ถ้าเราหายไปพักหนึ่งเรากลับมาเล่นใหม่บางทีมันก็ไม่ได้ต่างจากเดิมมากมาย ระบบอาจจะไม่ได้ต่างจากเดิมมากมาย เพียงแต่ว่าของบางอย่างมันอาจจะปรับเปลี่ยนนิดหน่อย อย่างไอเทมบางอย่างเราอาจจะใช้ อ่าวัตถุดิบในการ craft เปลี่ยนไปอะไรแบบนี้นะครับ อย่างหลายคนถ้าสมมติหายไปแล้วพักหนึ่งแล้วกลับมาเล่นตอนเนี้ย หลายคนจะงงว่าอ้าวทำไมคบเพลิงมันใช้ไม้แอดแล้วไอ้ไม้ ส่วนไม้โอ๊กแล้ววะอะไร นะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ใช้ไม้ธรรมดาเอง ส่วนอย่างอื่นก็น่าจะคล้ายๆเดิมนะครับ อ้อกับดักกับดัก กับดักก็ craft ได้แล้วอะไรมันหน้าไม้มาแล้วใช่ไหมปืนไฟ craft ได้แล้ว ทีนี้เหลืออะไรที่เหลืออะไรอ่าเหลืออาวุธอะไรบ้างที่เรายัง craft เองไม่ได้นะ ก็จะถ้าที่ผมจำได้นะครับ ก็จะมีปืนฉมวกที่เราได้จากอีเวนต์ล่าสัตว์จำได้ไหม อ่านั่นแหละ แต่ผมยังไม่เคยลองใช้เลยเห็นเขาว่ายิงแล้วแรงนะครับ แล้วก็เหลืออาวุธอะไรอีกนะ ปืนเจาะเกราะต่างๆยัง craft เองไม่ได้อนาคตอาจจะ craft เองก็ได้นะ ผมว่าอนาคตเราอาจจะ craft อาวุธเองได้หมดทุกชิ้นละมั้งนะ ยกเว้นไอ อาวุธระยะใกล้ที่เราไปเก็บตามป่าอย่างไม้กอล์ฟ บูมเมอแรงค้อน อ่า ไม้พายป้ายจราจรแบบเนี้ย เราน่าจะ craft เองไม่ได้แต่ว่าอาวุธปืนอะไรแบบเนี้ยมีโอกาสที่เราจะ craft เองได้นะครับ ใช้คำว่ามีโอกาสแสดงว่ายังไม่รู้เหมือนกันว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่ว่าผู้ผู้พัฒนาเกมนั่นแหละ เขาจะปรับปรุงอ่าปรับปรุงปรับเปลี่ยนอะไรยังไงบ้างนะ โอเค ตอนนี้เปลี่ยนชุดเรียบร้อยครับเตรียมตัวมุ่งหน้าไปที่ป่าหิมะ ไปที่นี่ก่อนแล้วกันนะ สังหารตัวกัดเร็วแช่แข็ง ฮะเลยเหรอ อ๋อแต่ไม่เป็นไรเราย่องไปตีทางด้านหลังได้ครับ น่าจะเป็นไอตัวที่ใส่ชุดเสื้อโค้ทอะ รอรีวันครึ่ง ระหว่างนั้นเราก็ฟาร์มแต้มเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะเก็บแต้มฤดูกาลไปเรื่อยๆครับ สนุกสนานกันไป อ๋อนี่ไงตัวกัดเร็วแช่แข็งฟับ ตัวนี้ใช้ดาบไฟย่องมาตีทางด้านหลังแล้วก็เอาคบเพลิงทุบสองทีก็ ปลิวแล้วนะ แต่ว่ายังไงเราก็ต้องได้รับ damage จาก ซอมบี้อยู่ดีนะครับ ทีสองทีอ่ะ แต่ถ้าเทียบกับการไปสู้กับมันโดยตรงผมว่าย่องไปตีทางด้านหลังอะโอเคสุดเผื่อใครไม่ทราบนะครับการย่องไปตีทางด้านหลังของซอมบี้เนี่ย damage จะคูณสามนะครับ ดีกว่าเราเข้าไปสู้แบบตรงๆนะ อันนี้มันจะมาเป็นฝูงเลยป่าวะ แล้วมันมายืนอะไรกันตรงนี้เนี่ยชวบอืมเห็นไหม รถเยอะมากนะครับ ย่องพอดีทางด้านหลังดีกว่าคุ้มกว่า ฝึกย่องกันนิดนึงทุกคนนะ ถ้าเราไปไฟแบบตรงๆอ่ะ รอดยาก เออไม่ใช่รอดยาก หลบยากนะครับ แล้วเราจะโดน damage เยอะ ด้วย แต่ว่าถ้าเราย่องปกติทางด้านหลังอะโอกาสที่จะแบบ โดนโจมตีอะก็แค่ครั้งหรือสองครั้งเองนะ เดี๋ยวดูนะ ความต่างนะครับ อันนี้ที่เราย่องตี แต่ถ้าเราตีโดยตรงแบบนี้เห็นไหมฟันกี่ทีอะ ห้าทีอะอ่าสี่ทีห้าทีประมาณนั้นนะถ้าใครไม่มีน้องหมามาด้วยก็ห้าทีอะผมว่านะ ดังนั้นย่องปฏิทางด้านหลังครับ นี่เห็นปะ ตีทีเดียวแล้วก็ใช้คบเพลิงแค่นี้เองครับ ประหยัดไปได้เยอะเลยเห็นปะ เราจะได้ใช้ดาบไฟกันอย่างนานๆครับ ประหยัดวัตถุดิบด้วย เผื่อใครแบบของไม่ได้ฟูลไง ของเป็นแบบ ต้องไปนั่งเก็บอะไรแบบเนี้ย เพราะว่าเราอ่าเพราะว่าเราเข้าใจว่า คือของบางอย่างตอนนี้เก็บง่ายขึ้นกับของบางอย่างแบบตอนนี้มันเก็บ ยากขึ้นอะไรแบบเนี้ย มันก็จะมีความเหลื่อมล้ำระหว่างผู้เล่นใหม่กับผู้เล่นเก่านิดนึงนะ ซึ่งเราก็เป็นกำลังใจให้กับผู้เล่นมือใหม่ทุกๆคนด้วยนะครับ ที่เล่นมาถึงนะวันนี้นะจุดนี้แล้วก็ยังเล่นอยู่นะ เพราะว่าหลายคนก็ถอดใจแบบบางคน อย่างผมมาช่วงแรกๆที่ผมเล่นนะไม่ต้องยกบางคนนะเอายกตัวผมเองแล้วกัน คือสมัยก่อนเนี่ยเราเล่นอ่า ไปถึงบังเกอร์บราโวใช่ไหมครับ คือถ้าเป็นมือใหม่หลายๆคนเนี่ยน่าจะถอดใจตั้งแต่บังเกอร์บราโวแล้วล่ะ เพราะว่าบังเกอร์บราโวเนี่ยด้วยความที่เราไม่รู้ไงว่ามันมีรังสีกัดด้วย นะครับ แล้วเราไม่สามารถออกจาก อ่าเราก้าวเข้าไป ก้าวแรกในห้องนั้นก็โดนประตูปิดแล้วไม่สามารถกดกดออกมาได้นะ สมัยนั้นเรายังไม่รู้ว่าสามารถปัดหน้าจอทิ้งได้ไง ตายหลายรอบมากนะครับ แล้วเราด้วยความที่เราแบบเสียดาย ชุดก็กลับไปเอา แล้วก็มาเล่นต่อ สุดท้ายเราเพิ่งมาทราบว่าไอ้รังสีอะยิ่งเราตายบ่อยรังสีมันยิ่งกัดเราเยอะขึ้นครับ แล้วคืออะไรรู้ไหม คือตอนนั้นเรากำลังคาบ รถ เอ ที วี มันต้องใช้พวก ผ้าใช่ไหมครับ ไม่สิ มันต้องใช้ อ่าถังแก๊สแดง แบตเตอรี่ ซึ่งมัน drop อยู่ที่ชั้นสองชั้นสามของบังเกอร์บราโวใช่ไหม แล้วเราก็พยายามเล่นครับ สุดท้ายก็ไม่เป็นผล จน มีผู้ชี้ทางสว่างมานะ ว่าให้เล่นตอนช่วงมีอีเวนต์สิ รังสีจะกัดน้อยลง อ่า แล้วก็อะไรนะ เลือดซอมบี้จะเหลือครึ่งหนึ่งอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ให้ทำเขาเรียกว่า ปลด buff นะไปซ่อมแซม buff ต่างๆที่บังเกอร์บาโวก็จะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนะช่วงนั้นก็เลยอ่ะโอเค ความที่เราท้อนะท้ออยู่ตอนนั้นกำลังคิดว่าจะลบเลยไหมจะไปหาเกมอื่นเล่นดีไหมอะไรประมาณนั้นก็ ทุเลาลงจนสุดท้ายแล้วก็เล่นได้มาถึงอ่าเล่นได้มาจนถึงทุกวันนี้นะครับ ทำให้เราสามารถสู้กับบอสหลายๆตัวได้ด้วยนะฝึกทักษะการย่องเบาการลากซอมบี้นะครับ ซึ่งจริงๆ ก่อนหน้านี้ เราไม่ค่อยได้เปิดใจเท่าไหร่ในการที่ จะทำทริคอะไรแบบนี้ครับ เพราะเรารู้สึกว่าเออมันยุ่งยากเกินไปต้องไปดูคลิปคนอื่นต้องมานั่งฝึกอะไรแบบนี้ไง แต่สุดท้ายครับเราก็ทลายความ น้ำเต็มแก้วของเราออกไปนะ ใช่เทน้ำทิ้งออกให้หมด แล้วก็เติมน้ำเข้าไปใหม่นะประมาณนั้น ทำให้เราเรียนรู้ว่าเออการใช้เทคนิค บักกำแพงมันก็ไม่ได้ทำยาก แล้วมันก็ทำให้เราประหยัดอาวุธมากขึ้น ทำให้เรามีปืนเอาไว้ใช้ในด่านอื่นๆได้นะ และใช้อาวุธธรรมดาอาวุธระยะใกล้ในการสู้ซอมบี้ก็โอเค มันช่วยได้เยอะมากๆนะครับ ส่วนเทคนิคการลากซอมบี้ที่บังเกอร์อัลฟาชั้นสามอะไรแบบเนี้ย ก่อนหน้านี้ผมก็ไม่กล้าลองเหมือนกัน เพราะว่าเรากลัวว่ามันจะมีอาการกระตุก หรือจะทำให้เราตุยได้นะ แต่สุดท้ายเราก็ได้ลองทำแล้ว ผมก็รู้สึกว่าเออมันก็ง่ายจริงๆอย่างที่หลายๆคนบอกมา ดังนั้นเนี่ย การที่ผมได้เล่นเกมนี้มาตั้งแต่สมัยก่อนจนถึงปัจจุบันนี้นะครับทำให้เรารู้สึกว่า อ่าได้ปลดล็อกตัวเองนิดนึงตรงที่ ความที่เราเป็นคนที่เมื่อก่อนจะเป็นคนที่น้ำเต็มแก้วอะ แล้วใครเติมมาจะล้นออกตลอดไง แต่ตอนนี้กลับกลายเป็นว่าเราเทน้ำทิ้งออกจากแก้วให้หมดแล้วก็ ค่อยๆเติมเข้าไปใหม่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะมีประสบการณ์เรียนรู้มากขึ้นนะยอมรับหลายๆเขาเรียกว่ายอมรับฟัง คอมเมนต์ดีๆหลายๆคนมากๆยิ่งขึ้นอะไรประมาณนี้ครับ คือการทำช่อง YouTube มันต้องมีปฏิสัมพันธ์กับหลายๆคนใช่ไหมหลายๆคอมเมนต์นะ อันไหนไม่ดีเราก็ปล่อยผ่านไปอันไหนดีเราก็เก็บไว้ใช้นะครับประมาณนั้นเอง โอเคตอนนี้เรามาอยู่กันที่ ป่าหิมะแดงนะครับ quest นี้ก็คือให้เราเก็บผงเทอร์ไมต์นะครับสาม สามจุดนั่นเองสามกล่องนั่นแหละ เออ quest อันนี้ง่าย <laughs> ง่ายหรือเปล่าง่ายแหละ ขุดแร่เทอร์ไมต์สามจุดเอง แต่ว่าซอมบี้มันเยอะนะแล้วก็มีหมูป่าด้วยนะครับอันตรายต้องระวังกันนะทุกคนนะ ช่วงนี้ถ้าให้ผมแนะนำใช่ไหมว่าทำอะไรดีนะครับในระยะ ที่เหลือก่อนที่จะเข้าอีเวนต์นะครับ อ่าถ้าใครมีปืนสกา ในช่วงสองวันนี้อย่าเพิ่งใช้นะเก็บไว้ใช้ในอีเวนต์นะครับปืนลูกซองด้วย เพราะว่ากระสุนแรงมากนะแล้วก็พยายามเก็บแร่เทอร์ไมต์ไว้เอาไว้ craft กระสุนนะครับ ถ้าเป็นเหมือนเดิมนะเออเพราะเขาบอกว่าให้ช่วยเหลือ คนพเนจรใช่ไหม อืม เดี๋ยวผมต้องย้อนไปดูคลิปเก่าๆก่อน ผมจำไม่ได้ว่าอีเวนต์มันประมาณไหน รู้แต่ว่า ถ้าจำ แบบคร่าวๆนะครับ จะมีหมู่บ้านใหม่เกิดขึ้น แล้วก็จะมีที่เก็บของเก่าอะที่เป็นซากรถนะครับ เกิดขึ้นอีก map หนึ่ง เขาเรียกว่าอะไรห้องเย็นนะ ตู้เก็บของความเย็นอะไรสักอย่างนะ ประมาณ อุ๊ย อุ๊ย ซอมบี้ฝูงเบลเลอร์วิ่งผ่านไป ตกใจ อ่า ต่อ ก็จะมีหมู่บ้านใหม่เกิดขึ้นนะครับ ที่ชื่อว่าหมู่บ้านฮิสเตริสนะ ซึ่งหมู่บ้านนั้นก็จะมี อ่า บ้านย่อยๆประมาณ สี่ห้า หลังอะ ให้เราเดินท่อความเย็นนะครับ เอ้ย ความเย็นอะไรล่ะ ท่อความร้อน ลบล้างความเย็นออกไปนะ เดินเข้าไปที่ปล่องไฟของแต่ละบ้านประมาณนั้นนะ ก็เหมือนการวางท่อวางสายไฟที่ถิ่นฐานนะประมาณนั้นครับ หลบหินหน่อยอะไรแบบเนี้ย คือเราต้องไปเก็บท่อไปเก็บ อ่า มันใช้อะไรบ้างนะ <laughs> แร่เทอร์ไมต์ใช่ไหม เอาไว้คราฟอาวุธ แล้วก็มีการเติมของอีกครับ คล้ายๆกับงานแฟร์อะ เติมแบบนั้นนะ เอ่อ มีของแจก มีชุดอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็จะมี map พิเศษเกิดขึ้นตามอีเวนต์ตาม quest ของแต่ละบ้านนะ จำได้ว่าได้สู้กับซานตาคลอสด้วย ซานตาคลอสหุ่นยนต์นะ อืม เกิดมาแบบนี้ จะให้ผมข้ามโลกไปเอาไว้นั่นหรือไงจุด airdrop ก็ไม่แน่ใจว่าใน อีเวนต์สิ้นปีนี้จะมีซานตาคลอสมาให้เราสู้หรือเปล่า แต่ผมว่าน่าจะมีมั้ง อ่า แต่ว่าไม่ spoil นะครับ เผื่อแบบมือใหม่ยังไม่ทราบกัน ก็อยากให้ลองเจอกันเอาเองแล้วลองดูว่าจะสู้ได้หรือไม่ได้นะ แต่ผมว่าสู้ได้อยู่แล้วล่ะ ทุกคนเก่งกันอยู่แล้วนะ โอเค เดี๋ยวผมหาจุด เก็บผงเธอมาอีกรอบก็จะขอจบคลิปแล้วนะทุกคนนะ ช่วงนี้ก็ รออีเวนต์ใหม่กันไปก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็ฟาร์มของกันไปเรื่อยๆแล้วกันนะ ถิ่นฐานก็ทำไปด้วยครับ ค่อยๆทำกันไปทีละเล็กทีละน้อย และตอนนี้ก็คือเป็นช่วงสิ้นปีไง เอ่อ เกมหลายๆเกมก็จะมีอีเวนต์เกี่ยวกับ อีเวนต์พิเศษเกี่ยวกับวันสิ้นปีนะ คริสต์มาสด้วยแล้วก็ปีใหม่ด้วยประมาณเนี้ย ใครที่เล่นหลายเกมบอกเลยว่า ปวดหัวแน่นอนนะ โชคดีที่ว่าตอนนี้ผมเล่นแค่สองเกมนะ <laughs> เกมอื่นติดแงกไว้ก่อน เล่นไม่ไหวจริงๆทุกคนไม่มีเวลา <laughs> เอาเท่าที่เราเล่นได้แล้วกันนะครับ อ่า เจอรถถัง มีเฟือง drop ไหม ปกติจะมีเฟือง drop แต่รอบนี้ไม่แน่ อ่ะ ไม่ได้ ได้ปืนมา ปืนมาก็ดี จะได้เอาไปยิงนะครับ ขอเก็บของก่อนเศษผ้าเก็บไว้เยอะๆทุกคนมันได้ใช้เยอะมากเลย เศษผ้าธรรมดาเนี่ย ถ้าเป็นเศษผ้าปกติเรายังพอที่จะแบบ craft เองได้ใช่ไหมไอ้ผ้าเขียวๆอะเอาหญ้าไป craft แต่อันเนี้ยเราต้องฆ่าจากซอมบี้เท่านั้นครับ แล้วมันใช้เยอะด้วยนะ ใช้ทั้งทำกระเป๋ายา ให้อบอุ่นนะครับ แล้วก็ใช้ ทำเสื้อผ้าเศษผ้านะ แต่ดีหน่อยว่าไอ้กล่องยาสีแดงเราไม่จำเป็นต้องใช้เยอะ เพราะว่ามันใช้แค่โซนหิมะเท่านั้นครับ เราก็เก็บเอาไว้ใช้สู้กับบอสพอ แต่จริงๆสู้กับบอสไม่ต้องใช้กล่องหิมะก็ได้นะ เออเอาปืนพลุไปสักสามกระบอก เพราะว่าครั้งก่อนผมใช้สองกระบอกแล้วเกือบตายไง หมายถึงว่าบอสจะเกือบตายแล้วก็ใช้อาวุธอื่นด้วย ก็เอาปืนยิงพลุไปสักสามกระบอกก็น่าจะเพียงพอ กล่องยาสักสองอันนะครับ ทิ้งเจอสัก หน่อยหนึ่งก็ยังดี ให้คลายความหนาวหน่อย แต่จริงๆใส่เสื้อกันหนาวแบบนี้ไปก็โอเคแล้วนะ ช่วยได้เยอะแล้ว กันหนาวเลเวลสองนะครับ คือช่วงนี้ผมกำลังตัดสินใจว่าผมจะอะไรยังไงดีนะ จะเล่นหิมะต่อยาวๆไหม เพราะว่าจะได้เก็บจีโนหรือจะไปถิ่นฐานก่อนดี หรือจะไปเอา โน่นนี่นั่นก่อนดีอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะว่าเราก็ยังไม่สำเร็จสักอย่าง ถิ่นฐานก็ยังไม่สำเร็จนะครับ จะไปห้วยป่าจะไปเก็บไปนั่นก็ ยังไม่มีเวลาจะไปถิ่นฐานนะ ถ้าจะไปทีนึงคือต้องวนหลายๆรอบหน่อย หรืออย่างนี้ไหม อ่า เราฟาร์มเขาเรียกว่าอะไรนะ เก็บจีโนมให้ได้กระเป๋ามาห้าอันแล้วเราค่อยไปห้วยป่า <laughs> จะได้เก็บไม้แอดได้เยอะขึ้นครับ เพราะว่าหมาอ๋อหมาป่าเลยหมากระเป๋าหมานะ กระเป๋าน้องหมา ถ้าได้เพิ่มมาอีกห้าช่องเราก็จะเก็บไม้แอดได้อีกหนึ่งร้อยท่อนใช่ไหม อืม ก็จะประมาณนั้นนะกำลังดี โอเค ยังไม่เจอลูกหมาเลย <laughs> ยังไม่เจอลูกหมาทุกคน ลูกหมาฮัสกี้ครับ ที่ไม่เจอเพราะว่าที่บ้านเรามีน้องหมาเยอะหรือเปล่าในในโรงเลี้ยงหมา หรือเราต้องเอาน้องหมาปล่อยไป ชนสักทีสิวะ อันนี้มานี่มา นี่ต้องให้มันชนต้นไม้ อืมมันไม่ชนมา ชนยัง เออ นั่นแหละ พอมันชนนี่คือฟัน damage เยอะมาก เออ โอเคทุกคนก็คลิปนี้ ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าไม่ได้มีอะไรละ นะ มาฟาร์มของนะครับ มาทำ quest อ่ะ มาทำ quest เก็บจีโนมด้วยนะ จะได้เอาไว้แลกกระเป๋ากันนะครับ แล้วก็มาบอกด้วยทุกคนด้วยว่าอย่าลืมไปอัปเดตเกมกันนะ <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะทุกคน แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ครับ สวัสดีทุกคนนะครับ บ๊ายบาย
ขอฉันเป็นฉันแบบนี้ได้ไหมอย่าเปลี่ยนตัวฉันให้เป็นเหมือนใครต่อใคร ฉันรักที่ฉันเป็นแบบนี้ ฉันรักที่ฉันไม่เหมือนใครหยุดได้ไหมอย่ามาเปลี่ยนฉันเลย